โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ Channel มาเช่นเดิมเนาะนี่ก็อยู่ในเกม BDO นะครับ แล้วก็วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ สิบสอง นะครับ เดี๋ยว สิบสี่ มีอัปเดต ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องแล้วก่อนนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นเพิ่มเติมจาก quest ของ อเวจีที่เป็นนิรันดร์นะครับ ก็คือทีนี้ ผมบอกก่อนนะว่าก่อนเข้านี่หลังๆนี่ต้องซื้อ buff นะครับ เดี๋ยว
May the blessings of Lord Elion be with you.
ไม่ไหวนะครับอาการไม่ค่อยดี อ่ะ เดี๋ยวซื้อ buff ก่อน
Open your heart.
อเวจีนิรันดร์นะครับ คร่าวๆก็เข้าตรงนี้เนาะ
Inclusion and tolerance are also Lord Elion's teaching.
ตรง หน้ายู ไอ คุณ เข้าไปได้เลย ทีก็ใครดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะรู้นะครับว่า เอ่อ มันเข้ายังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องทำ quest ก่อน ทีนี้อันเก่าอะครับ ผมคิดว่าดันอะมันน่าไม่ใช่ดันครับ อเวจีน่าจะปรับใหม่นะครับ แบบเล่นง่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ปรากฏว่า <laughs> พอหลังจากขึ้นแบบระดับที่เรียกว่าเป็น ยังไงดีอะ มันจะมีขั้นเอกโทตีจัตวานะครับ พอเข้า พอเข้าตีเนี่ยเริ่มตึงนะครับ จัตวาที่เริ่มตึงจัดนะครับ ทีนี้คือจะบอกว่าจะต้องมีเทคนิคในการเล่นเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่งั้นคือจะยาก ก็ในคลิปนี้เดี๋ยวพามาทำ quest ของรายวันที่เป็นจัตวานะครับ ว่าเจอมอนอะไรบ้าง โอเครับ quest ไป อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวของที่ใส่นะครับ ก็เหมือนเดิม แต่ว่าเซต artifact ผมใส่เป็นตีมอนนะครับ ตีหลังแล้วก็ตีคิ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเลือกนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่คร่าวๆมอนอันนี้ไม่ใช่ตี ไม่ใช่ monster ครับ แต่เป็นเผ่าคน โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะสุ่มเจอตัวอะไรบ้าง มันจะมีหลายตัวนะครับเจอตัวแล้วได้ตัวแรก อ๋อ ตัวนี้เป็นงอมตะนะครับ เหลี่ยมหิน ก็ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ คุณสามารถ เอ่อ เอากำลังนะครับ เข้าต่อสู้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้สมองเท่าไหร่ <laughs> เรียกได้ว่าไม่ต้องใช้อินนะครับ ใช้สเต็งล้วนๆนะครับ ไม่มีอะไรตัวนี้ ตีอย่างเดียว แค่คอยระวังนะครับ ตอนที่ตัวละครเขาแยกร่างออกมาเยอะๆนะครับ ตอนนั้นคืออันตรายนะ แต่มันถอยแล้ว มันจะแยกร่างแล้ว อ้าว ยังเลย มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวตอนไม่แยกร่างก็คือถอยมาก็ได้ ไม่งั้นเราจะล้มนะครับ เออ ล้มแล้ว อันนี้เป็นฮับนะครับ ข้อดีคือพายุเราไม่มีความกลัวนะครับ <laughs> ต่อให้เราจะล้มหรือว่าเป็นอะไรก็ตามพายุก็ยังทำหน้าที่มันอยู่เนาะ สังเกตนะครับโปรยดาบนี่คือจะมีร่างแยกมาแล้ว ตอนร่างแยกมาเยอะก็ถอยมาก็ได้นะครับ เข้าชัวร์มา ตายแล้วนะเพื่อน อันนี้เยอะนะครับอ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเรียบร้อยครับตัวแรก ถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์นี่เวลาคุณตีมอนเนี้ยคุณกด ใจเบลกดพวกยาไปด้วยก็ได้นะครับอันนี้ช่วยได้เหมือนกัน อ่ะโอเคครับเมื่อกี้ผ่านตัวแรกเนาะเป็นเหลี่ยมหินไปแล้ว ต่อไปตัวที่สองก็ต้องลุ้นนะครับเป็นตัวอะไร นี่ตัวที่สองผมเป็นตัวอย่างว่า รอบนี้เป็นคาดุนนะครับคาดุน คาดุนเป็นหมาก็ น้องหมาตัวนี้ก็อย่าคิดอะไรมากนะครับมันคือหมาแดงแหละ หมาแดงที่ว่าเป็นบอสมาในนี้นะครับ ทีนี้คือบอสคาดุนเนี่ยน่าจะเรียกว่ามีประเด็นนะครับเพราะว่า มันจะมี phase ที่มันแปลงร่างเป็นหมานะครับซึ่ง phase นั้นอ่ะคุณต้องวิ่งหนีนะครับแล้วก็อย่าทำ damage ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะโมโหนะครับโอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องก่อน นี่คือบอสนะเดี๋ยวดูหน้าก่อน นี่นะครับก็โมเดลเดียวกับหมาแดงเลยเหมือนกันเป๊ะ อ่ะโอเคมาสู้ อันนี้ร่างคนได้ตีตีได้เลยนะครับ นี่จุดที่ยากคือ คุณเป็นหัดนะครับถ้าเกิดว่า คุณมีพายุอยู่อ่ะ มันจะทำ damage เนาะยังไงก็ระวังนะ แปลงร่างเนาะ ตอนนี้คือพอบอสแปลงร่างอะครับก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับอย่าตี damage ใส่มันแล้วก็หนีไปเลย อันนี้คือแปลงร่างนะครับเป็นหมาที่แปลงร่างเป็นหมาอีกทีหนึ่งก็ <laughs> ไม่ค่อยเข้าใจไปเลย <laughs> แต่ว่าเป็นหมาตัวใหญ่นะครับนี่ก็วิ่งเล่นกับน้องไปก่อนนะครับอุ้ย หายตีผมโดน แย่แล้วตีผมโดนมันโกรธ ยิ่งมันตีเราโดนมันยิ่งคึกนะครับ อ่ะอันนี้หมดเวลาแล้วครับน้องจะจับร่างแล้ว เพราะว่าเรา <laughs> อันนี้อย่าไปตีมันนะถ้าเกิดคุณไปตีมันนะมันจะ ยังไงดีมันจะไม่จับร่างอ่ะมันจะแบบ มันจะอยู่ยาวอ่ะ แต่ตรงนี้คนเล่นฮัทก็ระวังนะครับเพราะว่า ถ้าคุณมีพายุอยู่ในแมปแล้วก็มันใจนี่เลย control ยากโอเค นี่ไปล่างอีกรอบนะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมเนาะ คุณแค่พยายามวิ่งวนไปรอบๆ แล้วก็ห้ามตีบอสนะ ผมย้ำห้ามตีบอส ถ้าตีบอสเดี๋ยวมันจะเหมือนเราไปเล่นกับมันไปเรื่อยมันเล่นกับเรา นี่นะหลบไปเรื่อย เก็บวุฒิก็ได้เดินสบาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอเคกลับหน้าแล้วรอบสองอะ เดี๋ยวตะเบียนแล้วก็ได้ โอเคเรียบร้อยครับคาดุลง่ายๆ ก็แค่อย่าไปตีมันนะครับเรียบร้อย โอเค ตัวเรียบร้อย ไปเป็น เออไป อาเซนด้า ตัวอะไรว่าอาเซนด้า เดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวรอดูหน้าตามก่อน อาเซนด้านะครับเป็น บอสเป็นคล้ายๆกับมอนไม้หนามเนาะแล้วก็ชื่อผลที่ถูกลืม โอเค อ๋อจำได้แล้วเดี๋ยวบอสตัวแรกเป็นบอสที่คุณเลือกขึ้น ไอ วี ครั้งแรกนะครับ ก็คือจะเอาเข้ามาแล้ว ไอตีปกติแล้วนะครับ โอ้ยผม อันนี้พ่อมันมีหมีออกมานะครับสังเกตนะบอสจะมี buff ในความถึกนะครับจะเลือดมา ไม่ใช่ความถึกสิ เอ พี ไม่ทัน เมื่อกี้ตอนหมีมันกิ้งมาครับตัวบอสมันจะเรืองแสงนะเพื่อคุณพยายามอัดซีซีนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นสลบหรือเป็นกระเด็นแหละอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ ยังไงก็ จังหวะที่หมีกิ้งมาอย่างเงี้ยให้คุณพยายามอัดอัด skill เข้าไปใส่บอสนะครับ ก็จะกระเด็นลอยแล้ว ไม่มีกระเด็น โอ้ยผมไม่ค่อยแน่ใจตัวนี้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณพยายามกิ้งอ่ะให้บีบมากิ้งอยู่ในลายของบอสแล้วกันนะผมไม่ชัวร์ว่ามันมีผลอะไรบ้าง เอามาหาย โอ้ยล้มรัวๆ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ตัวนี้ผมไม่ค่อยชัวร์นะว่ายังไงแต่ว่า คุณพยายามให้โหคนตึมจัง คุณพยายามให้หมีมันแบบกิ้งในระยะอาณาเขตที่โดนตัวบอสด้วยอะ แต่พอตอนหมีผ่านแล้วบอสมันจะติด ซีซีหรืออย่างอะไรบ้าง ผมไม่ชัวร์นะหรือไม่ก็คือพายุผมมันไปตีหมีอะแล้วหมีมัน ลบ buff บอส อันนี้เป็น ซอเลออสตัวอะไรวะน่าจะตัวตัวชาแมนตัว โอเคดูก่อนนะครับ อันนี้ quest สุดท้ายแล้วเป็นตีกับซอเลออส ซอเลออสเนี่ยเป็นตัว บอส ประมาณว่าเป็นวาคิลี่สืบนะครับเดี๋ยวเราดู movement ของมันกัน วิธีการตีมันจะมีหลายแบบนะครับเดี๋ยวโดดไปแล้ว แต่แรกคือนะครับถ้าเกิดคุณเลือดเต็มอ่ะเอ่อบอสจะเป็นโหมดป้องกันนะครับสังเกตก็คือ เนี่ยมันจะเดินย่องนะครับ อันนี้โหมดป้องกันของเขา โหมดป้องกันคือตั้งโล่ตลอดนะครับหรือไม่ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอ่านมานะครับเขาบอกว่า ให้คุณตั้งค่ายาครับถ้าเลือดคุณต่ำกว่าห้าสิบมั้ง บอสมันจะ เข้าสู่โหมดโจมตีนะครับ ให้มันตี เอาตีไม่โดนอีกเพื่อน โอเคไม่เป็นไรช่างมันผมตีสู้ไป หรือไม่เอาง่ายนะครับคุณลองจัด skill บอสนะอันนี้บอส skill ใช่ไหมครับอ๋อผมโดน รอบอส skill แล้วก็ dash ไปข้างหลังมันนะครับ skill นี่จะมาเข้าหลังนะครับ บอสอึดมากเลยนะ จริงๆมันมีโหมดที่เรียกว่าเหมือนถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่าห้าสิบอะครับบอสก็จะ เอาโล่ลงนะครับแล้วก็หันมาไล่ทุบเราแทนเนาะแต่อันนี้ก็ผมแนะนำว่าคุณก็ รอบอส skill แล้ววนตีหลังไว้เลยดีกว่า น่าจะง่ายกว่า แต่บอสนี่คือถึกจัดนะครับวาคิลี่อะไรเงี้ยแหละ โอเค พยายามตีวนหลังไว้เลยนะครับรอบอสในมุมแล้วฮะตามหลังบอสไป ไม่เปลี่ยนแล้วสินะตัวเนี้ยวนหลังตีแล้ว น่าจะมีไวกว่านี้แต่ผมยังจับเคสไม่ได้หรือเปล่าวะ อุ้ยโดนนะครับล้ม เข้ามุมไม่ดีแล้วให้มันขยับมาหน่อย โอเคจะตายแล้วครับทีเดียว แต่บอสมาดูถึกแปลกๆไม่รู้ผมเล่นผิดหรือเปล่านะ อันนี้บอกเข้าโหมดตีแรงครับ เห็นไหม มันจะไม่ตั้งโล่ ไล่เดี๋ยวเลย โอเค แต่มันจะตายแล้วครับ เรียบร้อย โอ้ คร่าวๆวันนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็น เควส IV นะครับ ก็กินเวลาพอสมควรเลยแหละ ปรับยาขึ้นก่อน ร้อยเสร็จ ก็เข้าวันนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่เห็นตัวชาแมนอะ จริงๆมันมีตัวตัวชาแมนที่เหมือนเรียกกระดูกมานะครับ ยังไงก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเจอเดี๋ยวอัดคลิปไปรอบหนึ่ง นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เควสของ วันนี้ที่เป็น IV นะครับ ยังไงก็คลิปนี้พามาดูคร่าวๆนะครับ ก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะ ทำคลิปน่าจะเป็นเมืองใหม่ละ โอ้โห โคตรดีใจ เมืองใหม่มาแล้วครับ มีอะไรให้ทำเยอะเลย ยังไงก็คลิปนี้ น่าจบแค่นี้นะครับ โอ้โห คนเยอะจัง ก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ